สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ทั้ง FC ใหม่ FC เก่า ฝั่งไทย ฝั่งลาวนะคะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 79 นำโชคนะคะ วันนี้แม่มารก็จะเอาแนวทางของเจ้ฟองเบียร์งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคมนี้มาฝากเพื่อนๆนะคะ จะมีทั้งแนวทางของเจ๊นุก แล้วก็แม่น้ำหนึ่ง หวยอาจารย์นอตตี้ แล้วก็หวยของแม่มารเองนะคะ ทั้ง 5 ท่านนะคะ ทั้ง 5 ท่านมาดูว่าจะมีแนวทางอะไรบ้างนะคะ ส่วนเจ้ฟองเบียร์นะคะ งวดนี้ฟันที่ 5 ชุดนี้คือฟันที่ 5 นะคะ เลข 2 ตัวจะเน้นที่ 50 51 56 ส่วนเลข 3 ตัวก็จะเป็น 956 นะคะ 956 ถือว่าเป็นเลขค่อนข้างที่จะน่าลุ้นกันเลยพอทีเดียวค่ะ ส่วนของเลขชุดของเจ้ฟองเบียร์จะมี 2 ชุดนะคะ ชุดหนึ่งก็จะเน้นที่ฟัน 9 นะคะ ชุดนี้จะเน้นที่ฟัน 9 นะคะ จะมีเลข 2 ตัวก็จะมี 94 95 97 นะคะ ส่วนเลข 3 ตัวก็จะมี 397 นะคะ งวดนี้แม่มารคิดว่าเลข 9 มาแน่นอนค่ะ ฟัน 9 มาแน่นอน ใครรูด 9 เตรียมเฮได้เลยค่ะ เตรียมร้องกรี๊ดได้เลยค่ะ มาแน่นอนนะคะ มาแน่นอน แม่มารค่อนข้างที่จะมั่นใจนะคะ ส่วนหวยชุดนี้นะคะ เป็นหวยชุดของแม่มารเองนะคะ แม่มารฟันที่ 99 นะคะ เลข 2 ตัวก็จะมี 90 91 93 94 95 97 นะคะ ส่วนฟัน 0 นะคะ รูด 0 ก็จะมี 08 นะคะ 07 นะคะ แม่มันมองไม่เห็น <laughs> นะคะ อันนี้ก็คือหวยชุดของแม่น้ำหนึ่งนะคะ มาค่อนข้างที่จะแปลกไปกว่าเพื่อนหน่อยนึงคือเลข 6 นะคะ ฟันที่วิ่งรูดที่ 65 นะคะ ฟันที่ 6 เนาะ ส่วนนะคะ ส่วนเลข 2 ตัวของแม่น้ำหนึ่งก็จะมี 65 63 53 นะคะ กัน 95 93 96 นะคะ อันนี้ก็คือของเจนุกนะคะ เจนุกก็จะมี 293 เลข 3 ตัวนะคะ ส่วนเลข 2 ตัวก็จะมี 29 49 39 นะคะ ทุกสำนักจะเห็นได้ว่าจะติด 9 นะคะ จะติด 9 มาทุกชุดเลย ทางงวดนี้ FC รูด 9 นะคะ รับรองเตรียมเฮแน่นอน เราจะรวยนะคะ งวดนี้เราจะรวยนะคะ ส่วนนะคะของอาจารย์นอตตี้นะคะ เด่นที่ 0 นะคะ เลข 3 ตัวก็จะมี 076 074 เลข 2 ตัวก็จะมี 07 06 04 นะคะ ของอาจารย์นอตตี้ก็จะมาแหวกแนวหน่อยนะคะ แต่จะเห็นได้ว่าอาจารย์นอตตี้ก็จะเป็นสายรูดนะคะ เจ้าพ่อสายรูดนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ 14 งวดติดไม่แน่งวดนี้อาจจะมา